ไปอีกแล้ว เพื่อเด้อ
นี่นะ
เอาขนมเมียงวะ
บ่ฮู้ไปแล้วถ่ายรูปมาให้แน่เขาเอามาใหม่มื้อนี้นะเขาลงใหม่เจ้านะคือ
บ่มีโทรศัพท์
โทรศัพท์ไปวันอุ้ย
โอเค
ให้คลิป
เอา
อืมไทยอยู่
ไปไป
ปะ
บ๊ายบาย
อุ้ยหัวโปกกับไปน้ำเขาอีก
ไปไม่เคยพลาดนะเนี่ย
มันยากบ่อนเฮา
ไผก็อยากนั่งทั้งหน้าบุในบ่อนนั่งนั่นสองคนนั่ง มัน
มันเหนื่อยกันเนี่ย
อยากจ่องห้องกัน
เราเลี้ยวเขามันเลี้ยง
ปีน
เขาเล่นมาเล่นตามก้นมาเลย
ข่อยนะสำบายสำบายนั่งอยู่ทางหลัง สบายดีเด้อสบายดีเบิดสุขูสุคนสบายดีตอนค่ำเนาะ
เขาแค่ถูกไหมแม่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะตอนนี้เฮากำลังสิพากันไปซื้อเครื่อง อยู่บ้านคือเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะทุกคนบ่ได้ไปตลาดปักซองดอก
หมา หมาทำหมา มึงเบิ้ง
ไปกับน้องเหมยน้องทำแต่ว่าน้าสาวเป็นคนพาไปเนาะ เพราะว่าเราก็สิไปซื้อเครื่องเราพอดีเลย <laughs> ตะกี้ส่วนสม
จะได้เป็นยัง
ตะกี้เอาส่วนเสมยเอารถซาเล้งไปได้ค่ะมันเจ้าท่านได้มานะก็คือเก่าแล้วผัดว่าเงินอยู่น้ำเรา <laughs> ก็เลยถ่าย
จะได้ไปอะไร
ไปน้ำกันคือเก่าจ้ะเนาะ นี่
สบายดีนะ
ปะเป็นโซเฟอร์เดี๋ยวนี้เราขับรถเก่งแล้วเนาะ
อะเตวอน
มือนี้ก็พาเอ้ยน้องเราไปบ้านห้วยม่วงของก็กลับมาแล้วก็พากันไปอีกพี่น้องเอ้ย
บริยุเงินอยู่ชานจะไปก็ไป
<laughs> ถือข้าไป
เมื่อวานก็ไปกวัดบดมือเท่าคำ
เชิฟเชิฟ
ทำเป็นเออเราบ่ได้ไปเนาะ
ไปใส่
น้องทำพลาดนะไม่ได้ไปเก้าวัด ปีที่แล้วเนี่ยไปกินของทานจนได้เจ็บท้อง
บ่ได้อยากไป
จนได้เขาชโลมบอกว่า
อ๋อเออปีนี้บ่ได้อยากไป
เมียงนะไปกิน
เจ้าบ่อยากตูดบ่
กินของทานมาเลยเจ็บท้องจนเขาชโลม
โอ้
ไม่ ลบไปอ่ะ
อันนี้ที่นั่งพิเศษนะคะ
หยาดกันนัง
ในห้องน้ำเขายังนั่งหนามันเย็นนะเด็ก
เมารถน้ำผัดว่านั่งทางหลังผัดหักแตกหักแตนเสมยนะเนาะ ป่ะ สิไปบ้านเจซีพวกเราพี่น้องเบิง ตอนนี้เป็นเวลากำลังสามสี่โมงแลงเด้ มันแดดทางก็แห้งเนาะเรื่องแห้งนะแห้งแต่ว่าเรื่องเป็นคุ้มนี่ก็บ่ให้เว้ายังคือเก่าอยู่เลิกกว่าเก่าอีกเนาะ
ไม่ลงไป
ยังคุณอยู่
ถนนหนทางนี่ก็จั่งซี้แหละผู้ฟังเอาผู้
เออ
รถมันใส่ไปนี่
ให้มันมานั่งเต่งเข้มขัด
อืมเนาะ คันแม่นมันนั่น
นอนนอนบักหลา
ทางมันอันนั้นนะทางมันมันสิไหลเนาะรถน่ะเนาะ
เออเขามันลื่นเปียกมันใส่
เราต้องมีแผนแน่นอนเราไม่เห็นหรอกบักหลากับ
อืม แล้วมันเบาๆ
มันแห้งมันแห้งมันขนาดไป มันเต็ดแห้ง
มาชินั่งว่าง
ผู้ใดมาก็ต้องคิดดีๆเด้อพี่น้องนี่คุ้มแบบ
โอ้ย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 
หัวเส้าหัวค้อนเนาะ
ร่างส่ง
แบบว่าอาลีบ่ได้อวยเด้อนี่นะเว้าตามความจริง
อยู่ในกล่องนะคือสิบคุ้มแห้งแต่ตัวจริงนะคุ้มแห้ง
อือตัวจริงแฮง ผู้
ขนาดบริ
อะ อะ
โอ้ my god
โอ้ยอันนี้นะเกินจริง
อันนี้แสดงนะคะ
จาก จากมาเกิดราคาเดือนนี้
<laughs> นักแสดงเลย จ้างลักลอยหลินลักละ
<laughs>
ไป
เขา
ก็บ่ได้ไกลเด้พี่น้องแต่บ้านเฮาไปหาบ้านคึมนี่ก็ประมาณขี่รถสิบห้านาทีนี่แหละเนาะ
รถเบรกแอ๊ก
จักแห่งไว้
อืมขับรถจักรก็สิบนาที แต่รถใหญ่มันมีสี่ตีนแล้วมันก็แบบว่าข้าง
ไปยากมันคุมหลาย
เออหลีกข้างหนึ่งยังข้างหนึ่ง
รถจักรยังว่ามันช่องตีนไปง่ายได้มันเฮียงกัน
มันหลีกปิ้ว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 
มันอัน มันเชิงกันมันไปง่ายเลยแวบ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 
บริเฮียง
ทางหันสิเป็นห้องโสคุมมาเรื่อยๆ
อืม
คุมเสาะเรื่อยๆบางจะเป็นคุมกวางออก
มาฮอดร้านค้าแล้วเราก็สิเข้าไปซื้อเลยทุกคนแต่ว่านี่เราสิออกมาถามเบิ่งพัดลมในนี้เนาะเพราะว่ามื้อนี้ต้องซื้อพัดลมนำ มาฮอดร้านแล้วเนาะทุกคนนี่ซอนสิพาเลาะ ร้านนี้เป็นร้านขายเครื่องใหญ่แบบว่าขายส่งขายย่อยเพิ่นก็ขายก็สิ ก็ถูกอยู่เนาะสาวแสงก็มาเอาเครื่องในนี่แหละไปมาขาย
นี่
เฮ้อ เอาอยู่ทางเจ้พู้น
นี่เบ้ดิ
เอ้ยอยู่นี่ก็มีได
อีเทื่อ
อยู่นี่ก็มี สาวแสงก็ฝากซื้อเครื่องอยู่
ชีส
ใส่เจ้เราอยู่ในไส
ดูค่ะ
ไปอยากไปหาเราดู
ไม่ใช่ขนมมือ
ใช้ขนมเหอแชง
ไม่ใช่ขนมมือ
ฮะ
พวกมือแมว
ใช้ขนมปิดนะ
ผู้ได้ต่างรับสาวอยู่ผู้
ย่างย่าง
นี่แท้ทางหลังนี่ก็หลาย
ขนมมันแซงหาเด้อ
โอเคเดี๋ยวสิหา เจเราก็มาซื้อเครื่องแล้วอันเดียวกันบ่
อันเดียวกันเลย
อย่าว่านะมีแต่ลายนี่ แบบนี้ก็ติ
หูมือแมว
ซื้อขนมอันนี้หากระปิด
จ้าเอาสิ
เอาปิดเลย
ปิดฉัน
มันก็บ่ได้ติดเด้ตัวนี้
โอ้มาติ นี่
เอาตัวได้แน่บ่
บัดจุนี้นะติดต่อไปนี่
อันสิเป็นไข่อะนะพี่น้อง
มะขามบ่
ขนมปังปีบ
ใส่สับปะรดใส่เกลือเป็นคือกันนั่นแหละ
ไม่ใส่ ใส่เปรี้ยว
แล้วเอาตัวนี้น้ำใส่ยาวๆน้ำ
บริติด
แม่น มันบ่มีใส่อันอื่นนำบ่
มันติดแล้วเขาปินหนาเขาแล้วมันสิบ่เห็น
อืมจะเบิ่ง
มาบ่เห็นปินหนาเขากัน
เขาคิดว่ามันน่าสิน่าอันเดียวกันเนาะ หามคามแบบนี้ ยังบ่ฮู้ราคาซ้ำ
ไปเช็คไปจะหู
คนก็คือบ่ไกลมาจากเทื่อวะ อ่ะทำ
ไปซอยใด
เจเอาแบบนี้สองอันแล้วเอาเป็นหลอดๆบ่
ไปเบิ่งอยู่หมองเขาว่านี่นี่โทรมาแซมนี่
อืม
ผู้คุมรถ อันนี้ยังใส่นี่นะ
สิบเอ็ดเนาะ
อันนี้ว่าเด็กน้อยนะ
เออ ให้เปคันใด
เอาเอานี่
แล้วก็ยังอย่างนะบอกมานะมุ่งเลี้ยงใส่วะ
เลาะหาทางคุณแหละหมู
ลูกไปใส่ปะนี่
ลงมาทางทีเฮ้ย ก็มันก็สิปะเข่าไปบ่ได้
เขาบ่ได้
เอาถอยถอยถอย
ต้องอยู่ออกทางพี่ เอา
โอ้
เจ้าสิได้ออกทางเจ้าเด้อ เจ๊แฟบนี่เอาทรงซ้ำได้
โอ้จะสิไปทางใด
ผมใหญ่นะร้อยกว่าบาทร้อยเก้าหา
ไปทางใดมันสิบ่คู่กันหั่นติ
มันเสียคู่กันเอาสองห้าม
ห้ามซ้ำนี่บ่ซ้ำโอโม่นี่
ไปป้าห้องไปป้าเนี่ย
ใส่
จักแพ็คละเท่าใดนี่ค่ะ
อันนี้นี่นี่จ้ะ มันประมาณหกสิบบาท
ทงหนึ่งนะ
ไปป้าห้องเขาไป
คันเป็นแพ็คแบบนี้เด้นะ
หมดแพงอันนั้นแปดสิบกว่าบาท แพ็คหนึ่งแปดสิบห้าบาทประมาณ
บ่ได้นี่มันใส่ใหญ่กว่ากันได้
อืม
เอาแบบใดดี
เดี๋ยวแต่
อย่าแล้วแต่ดี
เออมันใหญ่ซ้ำนะ
ทับถิ่มเลยเด้อ
มันทงซ้ำ
เออซ้ำมันก็ได้นะ
เอาไปบ่ได้
ได้ซ้ำพอตัวนี้
เพราะว่ามันหลายคนเนาะ จักจักเฮือนวะ อันนั้นมีแพ็คละสี่ถุงเด้อ โอ้
สี่แปดสองจะสามแพ็คก็พอ
หก แปด สิบสิบสอง ยังได้ในหูราคาสมเอาไปถามก่อนบ่วะ เนาะ
เอาไปก่อนเปิดคาซิเซ่ เกิดให้เขา
คิดไปนำได้นี่นะทั้งอย่างทั้งคิด ยังยังอีก ไปหาเบิ่งหมูก่อนปะ เจ๊หมูอยู่แถวไหน หมู
จะต้องไป
ทางเฮาเนี่ย มีเบิดตั้งแต่เกิดมีหยังก็มีพี่น้อง
เบิ่งลูกขนมปิดหมดค่อยว่านะ
ไม่มี
มีหมูตัวใดใหญ่ตัวใดน้อยเจ๊นะ
มีขนาดมันเขียนไว้เด้ ยังคูณยังค่ะเด้ ระวังจอยเบิ่งแม่ไปเบิ่ง
สิบสองฟุตอันนี้นะ สองร้อยห้าสิบบาท
เออไง ไง
เอาตัวใหญ่กับอันหน่อยน้ำเนาะเอาแบบอันกว่าอัน
เดี๋ยวในนี้ใช้ตัวคูณนะ
มันติดเลย
สิบสอง เออสิบสองฟุตใหญ่ด้วยเนาะตัวนี้สิบสอง
ใหญ่แห้งแล้วบัดนี้แต่เราผัดสิบ่นอนนำกันเบิดทุกคนนั่นสิ
เออมันสิไปนอนกันบ่ สิบสอง
คือหมู่ไปให้น้องห้า สิบสอง สิบสองคือกัน
สิบสองเบิดละบ่นี่ กูบ่มีตัวน้อยกูตัวซ้ำกัน ตัวนี้แปดฟุตนี่น้อย
เอาตัวนี้เนาะ เอาสีแดง
สี
สีม่วงๆนะ
สีเขียวบ่
เออเขียว
สีม่วง
เขียวคือกันกับอีตัวนี้แหละ
แม่นบ่
อ่ะโอ้ย สีชมพูบ่
ม่วง
สีชมพูนี่ คือเอาผ้านี่บ่ ผ้ามันกินนะ ผ้า
อย่ายุ่งจับ
บ่มักนะหมูอีหยัง
เขียวกับชมพู เอาแปดฟุตกับสิบสองฟุต ป้าไปลงขนมปิด เฮ้ยเดี๋ยวป้าไป
อุ้ย
อย่าไปส่วนของเขาหล่นนะน้อง
เขาตกใจ
ไม่หักที่สอบของเพลงเลย
เขาตกใจ
เออนี่เอาซีนี่เจ๊
มันเป็นสีเนาะ
ถ้าต้องให้เรามาตัดให้เราอีกแล้วเนาะ
แต่สิเอาอันนี้นะ
ก็คือบกไก่มาจะเถอะ
จะสิเอา
ทำให้เราอยู่หัน โอ้ยมื้อนี้ได้เวียกได้งานเติบเลยนี่มาซอยเข็น หาค่าจ้างแน่ๆเลย
เจ้า ถ้าสีชนจะคืออะไรระวังระวัง
มาเถิด
ไปเร็วๆลูก
เฮ็ดอีหยังนะ
ระวังระวัง
เบิ่งเครื่องพี่น้อง ขนมปี๊บ หม้องมอนที่นอนหม่งแล้วก็มีมาม่าเนาะ
บ้านห้องกินที่แล้วเนาะ
แจ่วเดียวเดี๋ยวนี้ค่ะ ลุ้นสิว่าสิเบิดจักพัน โอ้ยคิดว่าหูสิปิวไปน้ำรถค่ะเจ้าแล้วเมื่อกี้นี่ ขี่ไวโผดโพ จัดไป
เอาไว้ใส่
พี่น้องอยากหูบ่ว่าเบิดเท่าใดนี่ มื้อนี้เราขนออกมายังทันได้เบิดซ้ำ
ขึ้นไปเลี้ยง
เออปลาแดกอันนะแพ็คเท่าใดบ่
สองร้อยยี่สิบ
บ่ แม่บุญล่ำฟ้าเหลืองฟ้าแดงหั่นนะ บ่เบ้าอันนี้ แพ็คละเท่าใด
แม่บุญ
แม่บุญล่ำ
ฟ้าเรือง
ผ้าแดงเด้ ร้อยห้าสิบบ่ <laughs> คิดอร่อยหา แล้วเราจะให้ดูบินเครื่องเนาะเมื่อในเจเรากำลังจัดอยู่ นี่ เบิร์ดสี่พันเก้าสิบเอ็ดบาทเนาะ
คนนี้มาหาพันฝ่าย
เฮาก็คิดว่าหาพันคิดว่าเงินคือสิบ่พอเลยแหละวะ
คิดหาพันกว่าเนี่ยมัน
โอ้ลงเสียงเลยไอ้มือนั่งล้างเด้อ
<laughs> เบิดแล้วบ่ ขอบใจเด้อ <laughs> ว้าเต็มรถเอง แต่ว่ายังบ่ได้เมื่อได้สิพากันไปต่อเนาะ
ตัดสิเอาใส่ในใส่ละ ถัง
ขนมซุมเฮาได้เอ้ย
บ่ไปไปเฮาก็สอนขึ้นแก๊สนะแก๊สมาม่า
ขนมซุมเฮาน่ะเขาใน มันสีห่อนมันสีละลายช็อกโกแลต
โอ้ย กระต่ากระต่ายอีแม่ก็ยังอยู่ในนี้เนาะในนี้นี่เฮาจัดให้ได้เป็นระเบียบซ้ำเนาะ
แม่
นี่จริง ลงไปเอาพุ่นอะไรกล่องอยู่
ทางดับ
ทางใหญ่หนึ่ง
กระแลมซองแล้วก็ทงกระเทียมหนึ่ง
เคบัดไปหักสิได้จัดมีบอนไซอยู่ดอกเจ๊อย่าแปรขึ้นสูงเลยอย่ามันปิวเอาลงในวางคาเจ้านะก่อนบัดไปหอดจังจันใหม่
ตัวนั้นน่ะเอาลงมามันหลดเต้นน่ะมันลงไปหางเลยเด้
เออนั่นแหละค่ะลูกพี่ โอเค จบบริบูรณ์ ปะ มื้อแลงเฮากับมื้อนั่งแพ็คขนมกัน ขออนุญาตกินน้ำได้บ่ <laughs> อุ้ยบ่เล่น
สิกินนี่ได้พี่น้อง
<laughs> ขาเมื่อยนะว่ามาเลยอยากน้ำดิ หาทางไหนสิมีหานขายน้ำอยู่ เอาอยู่น้ำมาสิไปซื้อน้ำมาให้กิน เอาน้ำอย่างโออิซิเอาอย่างบ่
ไปอย่างเดียว
เฮานี่แหละอยาก มาหอดเฮือนแล้วก็ขนของลงอีกจ้ะ อันนี้ของมาแต่ฝั่งไทย คือนักคือลูกพี่
คอฟฟี่เมท
มื้อแลงนี่เราน่ะสิได้แกะอันนี้ใส่ถุงบ่
อืมเอาสัตว์ไปปลูกแล้วก็นั่ง <laughs> แก
ข้อยว่าคงจะสิได้เฮ็ดในนี้แหละ มันขี้คร้านหุบไปหุบมา บักฮามลงไปหับอยู่พู้นไปลูก
หน้าบ้านไป
เอาเฮา เอาหยัง
ขนม
อ่ะหิวลง อันนี้เบาๆ
เราใส่ขนม
มามาหยุดหยุดเนี่ยเสียเป็นเรื่อง
อ้าโถ
ยังเห็นกระแดมก่อย บอกน้ ำ
ไวๆสองกล่องนะแก มันมีสองกล่องบ่ได้แกบ่วะ
เนี่ย
เอาพันแนวเบิ่งนะ
ทูดไปลูกอันนี้นะ ไปเด็กไปเดินนะไป
อันนี้มื้อแลงน่ะสิจัดใส่ถุงไว้ให้ว่าเป็นของไผของมันเนาะ ไปสิเบิดว่าบ่ได้ยากจ้ะ สิไปซื้อถุงยางอีก
เดี๋ยวทำอย่างโลก็บ่โลก็บ่ได้
นี่บ่เอาลงสิปาไว้
อุ้ยมุงมันขาดเลย
ฮะ
ทุงอย่างมันขาด
ขายหลายล้านเลย
คนไปไว้เออนี่แหละ เล็กหน่อยว่า
เบิดละเหลือแต่แพ็คน้ำแพ็คหนึ่งเอาลง
เอาลงมาตัวไปตกน้ำมันก็เลย แก่ไปแก่มากเลยได้ว่าเดี๋ยวโอโล โอ้
เมียนครัวเมียนสัตว์เมียนอันนี้ไว้ถ้ารถเดี๋ยวของอ่ะอันนี้เขาห้องแพ็คของ
นี่
เบิดไปสี่พันกว่าบาท ยังบ่
เก้า เก้าสิบเอ็ด
สี่พันกับเก้าสิบเอ็ดบาทเนาะบ่รวมโซลาร์เซลล์แล้วก็ค่าน้ำมันรถอื่นๆก็ต่างหากเนาะ โอเคจ้าคลิปนี้คือสิได้ขออนุญาตลาละเด้อเนาะ ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไปแล้วสบายดี